สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการkhaoyoi newsค่ะ ประจำวันพฤหัสบดีนะคะ ที่ 23 กันยายน 2564 วันนี้เช่นเคยค่ะ พบกับดิฉันนันทพัฒน์สันประเสริฐ ผู้ช่วยเจ้าพนักงานธุรการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมค่ะ วันนี้เป็นวันสุดสัปดาห์นะคะ ซึ่งพรุ่งนี้จะเป็นวันหยุดพิเศษนะคะ รายการของเรายังคงมีหลากหลายประเด็นนะคะนำมาเสนอให้พี่น้องประชาชนรับทราบกันทั้งสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 รวมไปถึงการแก้ไขปัญหาตามคำร้องของพี่น้องประชาชน และข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ด้านอื่นๆของพี่น้องประชาชนค่ะ เริ่มกันที่บรรยากาศการอบรมโครงการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพ DJ Teen ค่ะ ของสภาเด็กและเยาวชนเทศบาลตำบลเขาย้อยค่ะ โดยวันนี้นะคะนายถาวรบัวชู และนางณัฐวรรณนินยาพรค่ะ รองนายกเทศมนตรีตำบลเขาย้อย พร้อมด้วยนายเนติศิริชัย ประธานสภาเทศบาลตำบลเขาย้อย ปลัดเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมพิธีเปิดการอบรมครั้งนี้ค่ะ สำหรับการอบรมวันนี้นะคะ มีนางสาว จามารีอนุรัตน์ค่ะ ประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบุรีค่ะ เป็นวิทยากรให้ความรู้แก่เยาวชนที่เข้าร่วม อบรมค่ะ โดยมุ่งเน้นให้เด็กๆนะคะกล้าแสดงออกรวมทั้งฝึกการพูด การใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง ซึ่งเด็กๆที่เข้าร่วมอบรมในให้ความร่วมมือกิจกรรมนี้เป็นอย่างดีค่ะ ในนามของเทศบาลตำบลเขาย้อยต้องขอขอบคุณวิทยากร รวมไปถึงเด็กๆที่ทุกคนที่เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ ที่สำคัญต้องขอบคุณคณะกรรมการชุมชนทุกท่าน ที่ช่วยให้การอบรมครั้งนี้ผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ความคืบหน้าในโครงการก่อสร้าง ยกระดับถนนคอนกรีตนะคะ เสริมเหล็ก และก่อสร้างท่อระบายน้ำจาก ข้างบ้านนายเสถียรพุ่มทองถึงบ้านนายชาลีแสงต้อหมู่ 3 ตำบลทับคาง ชุมชนบ้านท่าหอยค่ะ โดยผู้รับจ้างได้ลงพื้นที่ดำเนินการแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้จ่าสิบเอกสุทันแหล่งล่าปลัดเทศบาลตำบลเขาย้อย ได้ลงพื้นที่สำรวจความคืบหน้าของผู้รับจ้าง ซึ่งโครงการมีความคืบหน้าเป็นอย่างมากค่ะ สำหรับโครงการนี้นะคะ มีค่าก่อสร้างอยู่ที่ 499,000 บาทค่ะ รวมระยะเวลาในการดำเนินการคือ 90 วัน มาต่อเนื่องกันที่ความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาด้านอื่นๆของพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลตำบลเขาย้อยค่ะ เริ่มช่วงนี้นะคะด้วยความคืบหน้าในการขุดลอกคลองส่งน้ำบริเวณเลียบถนนปิยะ โดยเจ้าหน้าที่กองช่างได้นำรถแมคโครจำนวน 2 คันค่ะ ร่วมกันขุดลอกจนเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนการขุดลอกวัชพืชภายในหลุมยืม ถนนปิยะ บริเวณหมู่ 5 ตำบลเขาย้อย เจ้าหน้าที่กองช่างอยู่ในระหว่างดำเนินการนะคะ ขณะที่ภารกิจในการดูแลภูมิทัศน์ทั่วเขตเทศบาลนะคะ เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขสิ่งแวดล้อมค่ะ ได้ดำเนินการตัดหญ้าบริเวณถนนหน้าวัดสะพังเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ความคืบหน้าในการปรับปรุงอาคารศูนย์วัฒนธรรมไทยทรงดำหมู่ 5 ตำบลทับคางนะคะ โดยวันนี้ผู้รับจ้างได้เข้าดำเนินการรื้อกระเบื้องหลังคาเพื่อดำเนินการเปลี่ยนหลังคาที่ชำรุดค่ะ มาติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะคะ เริ่มกันที่จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ในเขตเทศบาลตำบลเขาย้อยของเรานะคะ วันนี้อยู่ที่ 21 รายค่ะ ส่วนยอดผู้ติดเชื้อภายในจังหวัดเพชรบุรี พบผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ 171 ราย ขณะที่ยอดผู้ติดเชื้อทั้งประเทศวันนี้รายใหม่นะคะ พบอยู่ที่ 13,256 ราย และมีผู้เสียชีวิต 131 รายค่ะ สำหรับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลตำบลเขาย้อยนะคะ ที่ติดเชื้อนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขสิ่งแวดล้อมค่ะ ได้ดำเนินการพ่นยาฆ่าเชื้อภายในบ้านพักของผู้ป่วยติดเชื้อ และก็บ้านที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงนะคะ เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่พี่น้องประชาชนในบริเวณใกล้เคียงและในชุมชนด้วยค่ะ ส่วนมาตรการการหาผู้ติดเชื้อโควิด -19 แบบเชิงรุกนะคะ กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่ค้าขายอยู่ในตลาดสดเทศบาลตำบลเขาย้อยค่ะ วันนี้กองสาธารณสุขเทศบาลตำบลเขาย้อยค่ะ ได้ดำเนินการตรวจหาเชื้อ โดยใช้ชุดตรวจสอบเบื้องต้นนะคะ คือ ATK ค่ะ และได้รับความอนุเคราะห์เจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์จากโรงพยาบาลเขาย้อยค่ะ ตรวจหาเชื้อให้แก่พ่อค้าแม่ค้า ซึ่งผลเป็นลบทั้งหมดค่ะ สำหรับพี่น้องประชาชนที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปค่ะ และมีสัญชาติไทย มีความประสงค์ต้องการจะรับวัคซีนโควิด -19 สามารถมารับวัคซีนโควิด -19 ได้ที่ศาลาบ้านกล้วยค่ะ ในวันที่ 30 กันยายนนะคะ ในเวลา 8:30 น.โดยก่อนที่จะฉีดวัคซีนโควิด -19 ขอให้ท่านนะคะ ไปรับแบบคัดกรองและแบบยินยอมนะคะ ได้ที่อสม.ใกล้บ้านท่าน พร้อมทั้งถ่ายสำเนาบัตรประชาชนทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ แนบในใบยินยอมมาด้วยค่ะ โดยวัคซีนโควิด -19 ที่ได้รับนั้นนะคะ คือเข็มแรกจะเป็นซีโนแวคค่ะ และเข็มที่ 2 จะเป็นแอสตราเซเนกาค่ะ ทั้งนี้นะคะ หากมีข้อสงสัยสามารถโทรสอบถามได้ที่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางเข็ม โทร 032-562-425 หรือเจ้าหน้าที่อสม.ใกล้บ้านท่านค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ คือข่าวสารที่นำมาฝากให้พี่น้องประชาชนรับทราบกันในวันนี้ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ ขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะ ดูแลสุขภาพ และระมัดระวังอันตรายที่จะเกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนนี้ด้วย และหากต้องการแจ้งเหตุนะคะ ขอให้สามารถแจ้งมาได้ที่ 032-562-061 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ที่สำคัญนะคะ การ์ดต้องไม่ตกปฏิบัติตนตามมาตรการป้องกันโรคโควิดอย่างเคร่งครัดค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขในช่วงวันหยุดยาวนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ